รอบนี้สามชารอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่งไทย
เอาละท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ ก็ต้องดูกัน <laughs> โอ้โหโตวันโตคืน ยอมรับว่าสายพันธุ์นี้โตเร็วจริงๆนะผู้ชมนะครับนะ บรรดาพวกบาฮีโคเนซี่ทั้งหลายเขาเนี่ยยังเล็กๆเด็กๆอยู่เลยนะครับ แต่สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีของเรานี่ดูสิครับ โตขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนี่เห็นไหม สีสันของเขาเนี่ย นี่ยังอ่อนอยู่นะท่านผู้ชมนะ ยังอ่อนๆยังอ่อนๆยังละอ่อนยังละอ่อนยังไม่แก่จัด นู่นแหละปลายปลายมิถุนายนนะ ต้นกรกฎาคมเป็นไปได้แต่เข้าใจว่าปลายมิถุนายนเนี่ยแก่แล้วเดือนหน้า นะครับท่านผู้ชมครับ นี่โตขึ้นมาขนาดนี้แล้ว โอ้โหนี่ เด็ดเลยต้องชิม เราเนี่ยเราต้องชิมกันตั้งแต่ลูกอ่อนๆแบบนี้ท่านผู้ชมอ่อนๆอ่อนๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> โอ้โห มันน่ารักสินี่กันแล้วมีความหวานเข้ามาแล้ว แม่ นี่แหละท่านผู้ชม ให้ได้เห็นกันแบบนี้แหละ ต้องติดตามต้องดูกัน เดี๋ยวบางท่านบางคนบอกว่าเฮ้ยเจียนมันโม้เปล่าวะ มาชิมสิ <laughs> ตั้งแต่ลูกอ่อนๆเลยเนี่ย นะ จะร้องเออฮือเลยนะ ชิมไปแล้วร้องเออฮือเลยเฮ้ยอะไร <laughs> ประมาณนั้นเลยเนี่ยร้องเออฮือเลย โอ้ แม่ เอาละท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแกจัดขึ้นมานี่ก็เดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะรายงานให้รู้ นะครับรายงานให้ทราบ นี่ โอ้โห เดี๋ยวก็ต้อง ขยันมันดูแล นะเปิดดูกันมั่ง นะครับนี่อย่าให้ละอูมากเดี๋ยวเกิดเชื้อราเสียหายเลย นะครับเพราะว่า เราทำแบบประหยัด นะครับผมใช้เนี่ยถุงปุ๋ยถุงอะไรนี่แหละนะ ท่านผู้ชมนะ นี่ฮะนี่ ด้วยความขี้เกียจ ก็เลยตัดเลยไม่ต้องแต่ง ตัดครึ่งหนึ่งเลยจัน <laughs> นี่ขนาดตัดครึ่งหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ขนาดผมตัดครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนี่ยดูดิ โอ้โห ขนาดตัดครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยสายพันธุ์เขาติดดีนะผู้ชมติดง่ายติดดกติดดีนะ ไม่ต้องห่วงกันทีเดียวเชียวละนะครับเนี่ยติดกันง่าย ตัดปลายแล้วเนี่ย ขนาดตัดปลายแล้วก็ยังเยอะอยู่เนี่ยนับกันดูสิเส้นหนึ่งโอ้โห นะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ นี่แหละนี่แหละสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดี ใครยังไม่มีสั่งต้นผมไปปลูก <laughs> นะใครมีแล้วดูแลให้ดี ใครมีแล้วดูแลให้ดีอนาคตดีแน่นอนนะผู้ชมนะครับนะ เป็นผลไม้ที่ทานอร่อยเป็นผลไม้ที่ติดอกติดใจ ทานเท่าไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้น ไม่ได้ทานเมื่อไหร่ก็คิดถึงแหละครับเพราะว่าได้ทานอร่อยแล้วมันติดใจนี่ นะครับนี่คืออินทผลัมสายพันธุ์เด็ดของเรานะครับท่านผู้ชม จากสวนวังยางการเกษตรที่ไหนอื่นเริ่มมีแล้ว นะครับเริ่มมีแล้วเพราะว่าท่านได้สั่งต้นผมไปบ้าง ไปปลูกกันไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชมดูสินะ มดมี <laughs> เพราะว่าเราไม่ฉีดนะเราไม่ฉีดพวกสารเคมีเลย ยาฆ่ามาลงมาแรงอะไรใดๆไม่เลยไม่แตะไม่ต้องไม่เอาทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเราต้องการกินดีๆนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอนนี่ เห็นไหม ส่วนปุ๋ยหวงปุ๋ยหวานไม่ต้องใส่ครับ ดูแลปกตินะให้มีปุ๋ยกินพอ ไม่ต้องไปเร่งความหวาน เพราะหวานขนาดนี้ก็หวานแล้ว <laughs> หวานขนาดนี้ นี่ท่านผู้ชมนะครับโอ้โห เอาท่านผู้ชม นี่นะผมเรียนให้ทุกท่านทราบเอาตัดไปที่ตอนที่แก่จัดเป็นยังไงท่านผู้ชม อันนี้แหละครับท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวแก่จัดแล้วก็จะได้สีแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับสีแดงแดงอ้วนๆกลมๆใหญ่ๆเนื้อหนาๆหวานฉ่ำกรอบอร่อยเนี่ยครับเอกลักษณ์ของเราเลยท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่านะ <laughs> เปิดตัวแล้ว แดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิม นะครับตอนนี้ก็มีท่านที่ได้สั่งจองสั่งซื้อเอาไปปลูกกันยังไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่เยอะเพราะว่าก็เป็นของใหม่นะครับของใหม่ของดีก็เลยนำเสนอท่านไปนะครับนี่ไม่ฝาดตั้งแต่ลูกอ่อนนะท่านผู้ชมนะลูกอ่อนๆเนี่ยไม่ฝาดนะฉะนั้นแก่จัดก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับนะครับเอกลักษณ์ของความอร่อยท่านผู้ชมครับเสน่ห์ของอินทผลัมเนี่ยโอ้นี่ตอนหลังๆมาเนี่ย ในบรรดาของคุณแม่ที่เริ่มตั้งครรภ์เนี่ย ไปศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าเขาให้ข้อมูลในเรื่องของคุณประโยชน์ ในการดูแลครรภ์ของคุณแม่เนี่ยเป็นอย่างมากเลยสำหรับอินทผลัมนะให้คุณค่าในเรื่องของการดูแลครรภ์ในเรื่องของการให้ ความแข็งแรงนะครับ กับลูกในครรภ์ว่าอย่างนั้นเนอะแล้วก็ดูแลสุขภาพของคุณแม่ด้วยนี่ไปดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าเราได้เห็น มีหลายๆช่องทางเขาได้นำเอาสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของคุณประโยชน์ของอินทผลัมเนี่ยมานำเสนอกันนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์เด็ดๆนะทานผลสดเนี่ยครับทานผลสดนี่ความอร่อยของเขาเนี่ยโอ้ยอดเยี่ยมนะท่านผู้ชมนะ ยอดเยี่ยมตรงที่ว่าในความหวานของเขาเนี่ยมันหวานฉ่ำสดชื่น ได้ทานเข้าไปกันเข้าไปเนี่ยโอ้โหเกิดความรู้สึกมันอร่อยขึ้นมาเนี่ยเนื้อหนาๆแบบนี้ท่านผู้ชมนะสายพันธุ์ของเราเนื้อมันหนาๆแบบนี้นะ <laughs> หนาแต่ว่าไม่แข็งกระด้างอ่ะ นะสายพันธุ์นี้เนื้อเขาหนากรอบฟูนะครับเห็นความฉ่ำความกรอบความหวานความน่ารับประทานของเขาแล้วเนี่ยไม่ได้ผิดหวังแหละท่านผู้ชมเอาไปปลูกเถอะนะครับนะแล้วตอนนี้เทคโนโลยีเข้ามาแล้ว ตรวจ DNA ไปซะให้รู้ต้น นี้ว่าตัวผู้ตัวเมียเอาไปปลูกแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะครับดูแลกันเป็นอย่างดีและสายพันธุ์นี้เด็ดจริงๆนะผู้ชมหวานฉ่ำนะหวานฉ่ำกรอบอร่อยทีเดียวเชียวละท่านผู้ชมครับว่ากันไปเลยท่านผู้ชม
รูปทรงของเอวของผลสดเขาเนี่ยนะ เขาจะอ้วนนะครับอ้วน ทรงอ้วนแล้วก็ใหญ่ ทรงอ้วนใหญ่และเนื้อหนา นะครับทรงอ้วนใหญ่และเนื้อหนาฉ่ำหวานกรอบนะท่านผู้ชมนะโอ้โหความหวานของเขาเนี่ยสดชื่นประทับใจกันเลยแหละท่านผู้ชม นะครับนะต้นของเขาเนี่ยนะ ต้นที่นำมาพัฒนากันเนี่ยนะครับ2 ปีกว่าๆนี้ก็ออกลูกแล้ว นะไม่ต้องรอช้านานเลย คือปรากฏว่าได้มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมายิ่งพัฒนาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยิ่งดีอะฮะ ยิ่งดีเลยท่านผู้ชมนี่เห็นสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีตรงนี้ สีของเขาสีแดง นะครับสีแดงสด นะสีแดงสดสวย แต่พอแก่ไปแล้วก็จะเข้มขึ้นตามธรรมชาตินะครับแก่มากนะหมายแก่มากถึงจะเข้าสุกเนี่ย พอถึงสุกปุ๊บเนี่ยคราวนี้เอาละสีเข้มเลยท่านผู้ชม แดงเข้มก็จะออกดำอ่ะนะครับเราสามารถที่จะทานได้ตั้งแต่ผลสดนะท่านผู้ชมผลสดนี่ไม่ฝาดแล้ว ความฝาดไม่มีเลย ความฝาดไม่มี มีแต่ความหวานอร่อยหวานกรอบอร่อย นะครับนี่ก็คือแดงอ้วนใหญ่แดงอ้วนใหญ่นะ แบบนี้คนชอบนะอ้วนใหญ่และคนชอบนะครับแต่ถ้าว่าเป็นสรีระของคนเนี่ยเขาบอกต้อง slim <laughs> slender แต่นี่อ้วนใหญ่นะผู้ชมอ้วนใหญ่ลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่เลย การผสม ติดดี ต้องเด็ดนะต้องเด็ดแต่งนะครับ ไม่เด็ดแต่งแล้วลูกเยอะเกินไปเนี่ยอาหารเลี้ยงไม่เพียงพอลูกไม่ใหญ่นะ เป็นอย่างนั้นนะครับ ฉะนั้นการผสมติดง่ายติดดกติดดี นะครับลูกใหญ่ นะออกลูกไว สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์เอกตรงนี้เรียนท่านไปอย่างนั้นใหม่ๆแบบนี้ ใครที่อยากจะจองได้เป็นเจ้าของนี่ก็นะไปจัดกันไป ตอนนี้วิวัฒนาการของการส่งตรวจ DNA ของเรา ได้ที่ได้ทางแล้วนะครับแม่นยำตรงเป๊ะตรงเพง ถ้าตรงเพงนี่ก็ประมาณซื้อหวยนะ ถ้าตรงเพงนี่ซื้อหวยตรงเป๊ะเลยเนี่ยแม่นยำ <laughs> ไอ้นี่ไม่ต้องซื้อหวยนะผู้ชม ไม่ต้องซื้อหวยนำไปปลูกวันนี้อีกปีครึ่งออกลูกนี่ ไม่ต้องซื้อหวยไม่ต้องเสี่ยง ไปปลูกปีนี้วันนี้อีกปีครึ่งจะออกลูกให้ท่านได้ชิมนะครับ ไม่ต้องรอช้านาน ไม่ต้องรอนานไปกว่านี้นะครับเพราะว่าอะไร รอนานไปกว่านี้มันรอต่อไปคงไม่ไหวแล้ว <laughs> อย่ารอนาน นะ เอาเป็นว่านี่คือสายพันธุ์ แดงอ้วนใหญ่นะท่านผู้ชมแดงอ้วนใหญ่ SP68 นะ SP68 จะได้จดจำนะครับรู้กันทั่วไปแล้วนี่คือเด่นความเด่นของ SP68 ก็คือ เขาจะเป็นทรงอ้วน ทรงกลมอ้วน นะครับกลมอ้วนตูดก็จะใหญ่บะบะ <laughs> เอ๊ะไม่ใช่สิ ตูดไม่ได้ใหญ่ หัวจะใหญ่กว่าทรงใหญ่อ้วนอ้วนอ้วนทรงอ้วนใหญ่นะครับเป็นอย่างนี้เลยฉะนั้น กัดไปนี่นึงโอ้โหกรอบหวาน สดชื่นเลยนะครับ นะเห็นเนื้อของเขาฉ่ำๆแบบนี้แหละท่านผู้ชมกรอบฟูท่านผู้ชม กรอบฟู เหนือกว่าโคเนซี่เยอะ โคเนซี่นี่แข็งกระด้าง <laughs> อร่อยหวานอร่อยเข้าใจ แต่มาเปรียบเทียบเนื้อกันแล้วสู้ไม่ได้เลยท่านผู้ชมเขาหนา นะครับกัดออกมาระหว่างเมล็ดกับเนื้อชิดกันเลยไม่มีกลวงนะไม่กลวง เนื้อหนา นะครับ เนื้อหนาหวานฉ่ำกรอบอร่อย ยิ่งทานยิ่งเพลินยิ่งกินยิ่งเพลิน นะครับกรอบเพลินๆแบบนี้นะ ตอนนี้เนี่ยราคาผลอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าในอนาคตนะเราทำใจกันกิโลละ100หรือว่า50 บาทอะไรประมาณนี้หรือว่า150 บาทประมาณนี้นะครับให้ คนมีกำลังซื้อ นะครับแต่ว่าสายพันธุ์นี้เขาดกอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะออกลูกในปีที่ตั้งแต่ 4-5 ขึ้นไปเนี่ยนู่นแหละ20 จันทร์20 จันทร์ขึ้นไปแหละท่านผู้ชมนะครับ20 จันทร์ขึ้นไปเลยแหละเพราะว่า เขาจะออกมากยิ่งขึ้นนะครับตาม เขาเรียกว่าอาหารที่เขาสะสมไว้ในต้นเขาใหญ่ยิ่งขึ้นก็ยิ่งได้ยิ่งขึ้นนะครับ
เอาละท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ได้เวลาของการที่จะต้องจัดโปรโมชั่นกันสักหน่อยดีไหม นะครับ เอา แดงอ้วนใหญ่ใช้แรงกว่าเก่าแดงอ้วนใหญ่ใช้แรงกว่าเดิมนะครับสีแดงๆลูกใหญ่ๆเนื้อหนาๆกรอบฟูหวานอร่อยนะปลูกแล้วก็จะ มีของที่เป็นสมบัติมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเรานะครับ เอา ผมจัดเป็นโปรโมชั่นวาระพิเศษเลยนะครับท่านผู้ชมอากาศมันร้อนดีนะ อากาศมันร้อนดีนะครับ จัดโปรโมชั่น2แถม1นะรายละเอียดอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม นะครับ นะในราคาที่ขึ้นหน้าจอนั่นแหละนะราคานี้เลย2ต้นแถม1ต้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะผมไม่ได้กำหนดเวลาหรอก เพราะว่าผมเข้าใจว่าได้ไม่เกิน10ท่านนะครับ ได้ไม่เกิน10ท่านหรอก2แถม1นะนั่นก็คือนี่ตัวเมียนะครับ ในถุงใหญ่ <laughs> คือการใส่ถุงใหญ่เนี่ยทำให้ต้นเขาดูสิ สวยงาม นะครับสวยงาม นะแตกออกมาเลยนี่ครับ ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ2ต้นนะครับ2ต้นแบบนี้ในถุงใหญ่ นะ2ต้นในถุงใหญ่ นะครับนี่ซื้อ2ต้นถุงใหญ่นี้ ใหญ่ๆแบบนี้แถม1ต้นตัวเมียนะแถม1ต้นตัวเมียคือต้นนี้ ถุงเล็กถุงเล็ก จริงๆเขารุ่นเดียวกันนั่นแหละท่านผู้ชม รุ่นเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ย นำมาใส่ถุงใหญ่ พอมาใส่ถุงใหญ่ปุ๊บเนี่ยการเจริญเติบโตเขาก็จะดีกว่าส่วนในถุงเล็กเนี่ย เขาก็จะขึ้นทรงสูงนะเห็นไหมจะขึ้นทรงสูงนะครับแต่ความอ้วนอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็จะสู้ในถุงใหญ่ไม่ได้ เพราะว่าในถุงใหญ่เนี่ยอาหารการกินเขาดีกว่านะ มีดินมีอะไรดีกว่ามีพื้นที่ขยายดีกว่า รากออกมานี่เยอะกว่าเห็นไหมเรานะครับนะ ก็จะต้นใหญ่กว่าสักเล็กน้อยแหละจริงๆรุ่นเดียวกันนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ย กระผม หน่วยนั้นกลุ่มนั้นผมนำมาขยายในถุงใหญ่ นะครับเขาก็เลยต้นใหญ่สวยงามเลยท่านผู้ชม อีกปีครึ่งออกลูกแน่นอนเป็นแน่แท้ส่งตรวจ DNA เป็นที่เรียบร้อยให้ได้รู้ว่าเป็นต้นตัวเมียนะครับ ต้นตัวเมียต้นตัวเมียนะ2ต้นแถม1ต้น <laughs> วาระพิเศษเลย นะ2ต้นแถม1ต้นนะครับในราคานี้ฟรีค่าจัดส่งแล้วนะ จัดไปจัดไปแบบนี้เลย จัดไปในราคานี้เอาไปปลูกกันนะครับคนหนึงไม่ต้องเยอะ2แถม1เซตเดียวก็พอ นะครับ1เซต2แถม1บางคนบอกว่าเฮ้ยเอา2เซตก็ได้วะ เอา2เซตก็ได้6ต้นนะก็ได้6ต้นนะครับนะตัวเมียได้ถุงใหญ่ไปนะถุงใหญ่นี่โอ้โหนี่ท่านเอาไปโอ้โหอยู่ได้อีกสวยงามเลยเขียวปีเลยนะต้นทรงต้นสวยงามมากท่านผู้ชมนะครับทรงต้นสวยงามมาก2ต้น นะ2ต้นตัวเมียแถม1ต้น1ต้นตัวนี้ก็คือเป็น1ต้นของตัวเมียเหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่ผมไม่ได้นำมาขยายถุงใหญ่นะครับไม่ได้นำมาขยายถุงใหญ่ นะครับเป็นการจัดแถมไปนะจัดแถมไปผมเรียนท่านว่านะครับได้ไม่กี่ท่านหรอกนะ10ท่านนี่ถือว่าหรูละนะ10ท่านถือว่าหรูละนะเพราะว่ามีจำนวนไม่เยอะนะครับมีจำนวนแค่นั้นนะข้างหลังนะนิดหน่อย นะครับนิดหน่อยเลยนะจัดโปรโมชั่นพิเศษท่านผู้ชมที่เคารพครับแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่า แดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับอินทผลัมสายพันธุ์นี้เด็ดๆแบบนี้ นะครับเอาให้ดูอีกให้ดูอีก <laughs> เห็นไหมโอ้โหต้นใหญ่ต้นอวบเนี่ยคือส่งนี่ผมต้องแพ็คอย่างดีเลยนะ แพ็คอย่างดีใส่ลังย้ายใหญ่ไปเลยนะผู้ชม นะครับต้องใส่ลังย้ายใหญ่ไปเลย ลังธรรมดาใส่ไม่ได้ค่าส่งแพงหน่อย <laughs> ค่าส่งแพงหน่อยนะผู้ชมนะ นะครับยอมรับว่าค่าส่งมันแพงหน่อยนะครับ2แถม1นะท่านผู้ชม ผมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้2แถม1ไป จัดกันไปเลย จัดกันไปเลยนะครับช้าก็หมดนะช้าก็หมดนะครับ2ต้น1 2ต้นแถม1ต้นนะครับฟรีค่าส่งนะเอาไปเลยนะครับส่วนตัวผู้นั้นถ้าร้องมาก็จะให้ไปนะ ตัวผู้ถ้าหากว่าเอ้ยแถมตัวผู้หน่อยเชียนได้ นะครับพื้นที่ของการส่งพอใส่ลังได้ก็จัดไปให้ท่านไปนะครับเอ้าท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ฮะวาระพิเศษนะครับแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่าแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านไปเลยนะครับนะอากาศร้อนๆแบบนี้จัดโปรโมชั่นไปนะครับนี่ให้ปุ๋ยให้น้ำดีนะเขียวปีเลย อีกปีครึ่งออกลูกแน่นอนบางที่ใจร้อนกว่าปีเดียวก็ออกแล้ว <laughs> อยู่ที่พื้นที่ใจร้อน หมายถึงการดูแลนะท่านผู้ชมนะเอาละเถอะนะสั่งกันมาเลยนะครับสั่งมาเลยสั่งมาเลยจัดกันไปให้ท่านนะครับฟรีค่าจัดส่งจัดให้ท่านไป2แถม1แดงอ้วนใหญ่ใช้อะไรกว่าเก่าแดงอ้วนใหญ่ใช้อะไรกว่าเดิมวิเชียรจัดให้ครับผม